จะได้เป็น impostor ในด่านดีๆไหม โอเคด่านนี้ อ่ายากเลย จะไปเนียนกับฝ่ายศัตรูก็ยากด้วยเนี่ย เนียนที่จุดชาลีก็ไม่รอดด้วย ไปที่จุดเอโฟอย่าหวังเลย ต้องไปที่จุดบาโวเนี่ย จะเอายังไงเนี่ย แล้วก็ต้องระแวงพวกเดียวกันยิงกันอีก โอเค ผมต้องระแวงพวกเดียวกันยิงฝ่ายศัตรูยิงนะเนี่ย อ่า ต้องระแวงทั้งสองฝั่งเนี่ย แต่ระแวงศัตรูมากกว่า โอเค สวัสดีเพื่อน โอเค เป็น Tiger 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 Damn it Tiger Tiger มาเฟีย เฮ้ย เดี๋ยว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 เพื่อน เดี๋ยวเพื่อน สวัสดี เราเป็น เอ็ม ยี่สิบสี่ จากญี่ปุ่น เดี๋ยวเราเป็น impostor ให้ ไปละ <laughs> Damn it เฮ้ย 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 กลุ่มแก๊ง Tiger โอ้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  โอเคโอเคโอเค โอ้โห ตอนนี้เขาก็กำลัง แบบจำลวดลายของเราอยู่ หรือไม่ก็เขาก็งงว่า เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้นี่มันเป็นของอเมริกาไม่ใช่เหรอ มุดหลุมไปแล้วแล้วกันนะ หลุมตรงนี้ยังไม่อันนั้น โอเค โผล่มา โอเค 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 โอ้ย น่าแค่เพื่อน โทษที ตอนนี้ เราอยู่ตรงที่เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงโบกมือให้กันอยู่ สวัสดีเพื่อน เอ้ย เขาเขาไม่เอะใจด้วย โอเค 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 ก็เห็นงวงช้างเราพอดี โอเค เป็นแก๊ง Tiger ไอ้ Tiger โดนเขาเห็นเขาแน่ใจแน่ว่าเป็นฝ่ายนั้นน่ะ โอเค จุดนี้ผมว่าไม่น่ารอด ข้ามไปตรงนี้ โอเค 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 สู้อยู่ตรงนั้น โอเค ศัตรูคงเห็นผมแล้วแหละ ขอยืนยันตำแหน่งหน่อยนะ ยืนยันตำแหน่งศัตรูไปแล้วไทเกอร์ไปจัดการเลย เดี๋ยวเรากันหลังนายให้ เจ็ดชาลีโดนละ โอเค ด้านหลังมาด้านหน้าก็มา โอ๊ะ <laughs> อย่างที่คิดเลย สิ่งที่ผมกลัว โดนพวกเดียวกันยิง ผมว่าละ โอ้ ให้เขาเขาพิมพ์ว่า excuse me ด้วย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เขาพิมพ์ไปเลยว่า excuse me <laughs> โอ้ อย่างที่ผมคิดเลย สิ่งที่ผมกลัวมันเกิดขึ้นแล้ว <laughs> ยิงโดยพวกเดียวกันเนี่ย ตอนนั้นผมกำลังดัก เช็คหลังไทเกอร์ให้แต่ไทเกอร์อีกคนหนึ่งเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นั่นเดี๋ยวไอ้นั่นมันอเมริกาไม่ใช่เหรอแล้วทำไมมันอยู่แถวไทเกอร์ เออแล้วมันผมก็ประเด็นก็คือผมไปหันปลายกระบอกปืนไปโดนไปเจอไอ้ไทเกอร์พอดีเป๊ะเลยด้วย โอ้โหก็เลยตกใจเฮ้ยเดี๋ยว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 มันหันปลายกระบอกปืนมาให้มาใส่เราเอ้ยอันนี้มันศัตรูนี่หว่า อันนั้นมันเป็นอเมริกามันเป็นอเมริกาทั้งทั้งที่เขาเห็นว่าผมวันนั้นน่ะ <laughs> ทั้งทั้งที่ผมออกมาพร้อมกัน ตั้งทั้งแก๊งอ่ะแต่เขายังลืมอะไรพรางผมเนี่ย โอ้โห อดเลย แต่ไม่เป็นไรหรอกเขาจ่ายเงิน จ่ายเงินค่าซ่อมให้ผมแล้ว <laughs> ก็ถือว่าเจ้าเจ้ากันไป เขาเสียเงินให้ค่าซ่อมผมผมก็แบบ ได้แต้มมานิดหน่อย <laughs> โอเคก็นะ เอ้เดี๋ยวด้านหน้าอ๋อด้านหน้านั่นไง นั่นไงพวกเราอ่ะ มาทำอะไรที่เนี่ย มาทำอะไรที่เนี่ย ไปไปด้วยกัน เออ เนี่ย ไทเกอร์เขาเห็นผมว่าหันปืนอยู่ตรงนั้นอ่ะ เอามามา มา เออ มามาด้วยกันไปไปเถอะ ไปเถอะไปไทเกอร์เขาไม่รักก็อย่างเงี้ยแหละ <laughs> ไปไปเถอะ อืมไปเถอะเอ้ย ไปกัน ไทเกอร์เขาไม่รักก็อย่างเงี้ยแหละมา ไทเกอร์เขาไม่รัก เออ จะติดล่ะ แกไม่ติด ด้านหน้าดูเหมือนว่าจะมีอะไรบางอย่างแฮะ มา เฮ้ยเดี๋ยว ด้านหน้าเหมือนว่าจะมีอะไร ผมว่าด้านหน้ามีอ่าด้านนี้มีหนึ่ง แต่ผมยังเห็นไม่แน่ชัดว่ามันเป็นฝ่ายเดียวกันหรือฝ่ายศัตรู แต่ที่แน่ๆ ผมเอาอันนี้ไปด้วย ของรักของหวงผมนี่ไงไทเกอร์เนี่ย แต่ว่าไทเกอร์มันใช้ลายพรางเหมือนกันหมดเลยนี่หว่าผมจะรู้ได้ไงว่าไทเกอร์คันไหนมันยิงผม มา มา เฮ้ย อะไรเนี่ย <laughs> มึงนายใช่ไหมที่ยิงไอ้เนี่ยของเราเนี่ย โอเคเจอตัวละ เจอตัวละ <laughs> เจอตัวละ เจอตัวคนยิงละยืนยันได้ภายในแป๊บเดียว <laughs> ไทเกอร์กันเต็มเลย มากันเต็มเลยไทเกอร์เนี่ย สวัสดีแก๊งเสือ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> สวัสดีเพื่อนใช่คนที่ยิงเราหรือเปล่า ไม่ได้ไม่ใช่ใช่ไหม โอเค ตอนนี้เขารู้แล้วว่าผมเป็นคนเล่นเนี่ย โอเคไปเลย อ้าว ไทเกอร์ใช้ไทเกอร์ เยี่ยม โอเคก็ ผมไม่มี backup สำหรับ เอ็ม ยี่สิบสี่ อ่ะ ก็เลยได้เป็นแบบนั้นนะ เออ แก๊งไทเกอร์อย่างเงี้ยแหละ เออ โอเคไทเกอร์คันหนึ่งไปตรงนั้นก็ไม่มีอะไร ไงอย่างงอแง มาด้วยกัน เอออย่างงอแง เออโอเคโอเคโอเคไปปอบก็ได้ ไม่อยากไปด้วยกันใช่ไหม มา มาไทเกอร์ไม่รักก็อย่างเงี้ยแหละ มามามาถอยถอยถอย ไทเกอร์ไม่รักก็อย่างเงี้ยแหละ <laughs> ไปเถอะไทไทเกอร์ไม่รักอ่ะ <laughs> มามามา มามาหนูน้อยที่ไทเกอร์ไม่รักเนี่ยมามามา มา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  เดี๋ยวโอเคโอเคมาละ โอเคมามามาหนูน้อยที่ไทเกอร์ไม่รัก นี่เดี๋ยวมาตรงนี้ก็มีโอกาสโดนยิงฮะ อู้ไทเกอร์ยิง Hellcat ไป โอเคก็ไม่มีอะไรมาก ซ้ายขวาโอเค โอเคเดี๋ยวผมเอาไอ้ คันนี้ของผมมาดักแล้วกันนะ อ่า ผมว่าไม่จำเป็นต้องดักแล้วไทเกอร์อยู่ด้านหน้าเนี่ย แล้วก็อันนี้ก็เป็น อ๋อเป็น <laughs> เอ็ม ยี่สิบสี่ ฝ่ายสตูเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ดูนี่ นี่นี่นี่ นี่ เอ็ม ยี่สิบสี่ ศพ เอ็ม ยี่สิบสี่ ดูนี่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 ฝ่ายสตูเนี่ยเนี่ยจำไว้จำไว้เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมไอ้คนนี้โดนพวกเดียวกันยิงอ่ะส่วนส่วนนายโดนไทเกอร์ยิงอ่ะเนี่ยอารมณ์ต่างกัน โอเค เดี๋ยวผมปล่อยให้ไอ้ ไอ้สองคันนี้คุยกันแล้วกัน มา มาเจอเพื่อนละ เจอเพื่อนละนี่ เอ้า นี่ นี่เอามาคุยกับเพื่อนไปเลย เอานี่พามาส่งเพื่อนละโอเคภารกิจสำเร็จแล้ว เอา เอ็ม ยี่สิบสี่ มานั่งคุยกับ เอ็ม ยี่สิบสี่ โอ้ ผมบอกตามตรงนะ เป้าหมายมันเปลี่ยนเลย ตอนแรกกะว่าจะไปยิงศัตรู แต่ <laughs> ได้ค่าซ่อมไหม อ๋อเสียค่าซ่อมไปนิดหน่อย <laughs> เออนึกว่าเขาจะจ่ายเต็มจำนวนน่ะน่าเสียดายเขาจ่ายไม่เต็มจำนวนนะเขาจ่ายครึ่งหนึ่งอ่ะ <laughs> โอเคก็ ก็บอกคนใน YouTube ไปก่อนแล้วกันละเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โอเคส่วน